เชิงเทราครับท่านประธานครับผมใช้เวลาสั้นๆครับ ต้องถามก่อนครับว่าไอ้ที่อยู่ในมือผมนี่คืออะไรครับ ความเห็นของหน่วยงานราชการใหญ่กว่าฝ่ายนิติบัญญัติแล้วเหรอครับ มาดูเหตุผลนะครับสรรพสามิตกับกระทรวงอุตสาหกรรมกลัวเรื่องบำบัดน้ำเสีย เหมือนเราไม่มีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องน้ำเสีย สภาพัฒน์กรมควบคุมโรคกลัวห่วงเรื่องสุขภาพ ทุกวันนี้ไม่ห่วงมีขายทุกร้านสะดวกซื้อไม่ห่วง สำนักงบประมาณ ไม่เห็นด้วยกับหลักการแต่ไม่มีเหตุผล ไม่ให้เหตุผลมานะครับ กฤษฎีกาบอกว่าควรปรับปรุงกฎหมาย แต่ไม่รับหลักการ แค่นี้ครับทั้งหมด คือท่านรัฐมนตรีท่านยืนอ่านไม่เขินเหรอครับเหตุผลแค่นี้60วัน เอาเวลา60วันไปหาเหตุผลมาปกป้องนายทุนได้แค่นี้เหรอครับ อะไรครับศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนอยู่ไหนครับนี่ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับครม.ไม่ใช่ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ6หน่วยงานราชการไม่ใช่ฝ่ายนิติบัญญัติ เรียกสสเท่าพิภพไปนั่งให้สสเท่าพิภพ defend ฝ่ายนิติบัญญัติไปนั่ง defend กฎหมายที่ตัวเองเสนอกับหน่วยงานราชการโดนหน่วยงานราชการสอนมาด้วยต้องทำยังไงต้องทำอะไร ศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนอยู่ไหนครับ แล้ว ผมเห็นโทรศัพท์กันวุ่นเลยนะครับเนี่ยอย่าให้ศักดิ์ศรีของผู้แทนราษฎรถูกคนข้างนอกมากดดันนะครับท่านประธาน เหตุผลมีแค่นี้เนี่ยนะจะปกป้องนายทุน เป็นผมไม่สนับสนุนแล้วครับถ้าสนับสนุนและปกป้องผมได้แค่นี้ แค่นี้ครับท่านประธานขอบคุณครับ